อันนี้เฮาก็เตรียมเครื่องไว้เนาะพี่น้อง ก็มีไอ้ <coughs> มะเขือเทศเนาะ นี่ <laughs> คือมะเขือเทศว่าซั่น <laughs> หมากเล่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตะไคร้เนาะ ข่า แล้วก็หอมใหญ่เนาะพี่น้อง ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็ผักหอมเปรย์เนาะ หรือว่าผักหอมฝรั่งนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็สิมีเห็ดออรินจิ แล้วก็หมากพริกเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาเนาะ ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิมีเครื่องปรุงกะ มีผงชูรส รสดีเนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ มีแค่นี้ แล้วเฮาก็สิต้มน้ำเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ รอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นรอให้น้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาเครื่องลงก่อนเนาะพี่น้อง เอาข่า แล้วก็ตะไคร้เนาะ หรือว่าหัวเสียงไคเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเจ็บๆ คอเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะเป็นอิหยัง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่ เฮาก็ทำเอาข่า แล้วก็ตะไคร้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิรอเดือดเนาะ เอาข่าตะไคร้ลงเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเอาเกลือลงเนาะพี่น้อง เกลือลงเนาะ รอให้เดือดแล้วเฮาก็สิเอาปลาลงเนาะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ใส่มะขามลงไปเนาะ มื้อนี้สาวลาวสิมาเฮ็ดเมนูต้มยำปลานิลเนาะ หรือว่าปลากระซังเนาะ นั้นเฮาก็ใส่หมากพริกลงพี่น้อง ใส่มะขามลง ใส่ตำหมากพริกเนาะ ตามด้วยเห็ดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันนานสุกเนาะ เห็ดเฮาก็ต้องต้มแบบว่าให้มันสุกๆ ตามด้วยเห็ดเนาะพี่น้อง เอาส้มเป็นแบบว่าเฮ็ดเป็นต้มยำส้มมะขามเนาะ แล้วก็ใส่ผงคนอร์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่คนอร์ก้อนบาด เอาส้มเป็นมะขามเปียกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามะนาวเนาะ เพราะว่าเฮามีมะขามแล้วกะ ແລ້ວກະໝາກເລັ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໝາກເລັ່ນມັນກະປ່ຽວຢູ່ແລ້ວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍເອົາໝາກເລັ່ນລົງເນາະ. ເຮັດຕົ້ມຍຳແບບ <laughs> ທາງບ້ານຊາວລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍລໍໃຫ້ເຫັດເດືອດ ເອີຍ ລໍໃຫ້ເຫັດສຸກເນາະ ເຮົາກໍຊິຕາມດ້ວຍປາລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດືອດແລ້ວເຮົາກໍເອົາປາລົງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາມປາເນາະ. ເຫັດກໍປະມານຈັກ 10 ນາທີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍເອົາປາລົງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕາມດ້ວຍຫົວຫອມໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ລໍໃຫ້ເດືອດເນາະ. ຕັກຟອງຖິ້ມພີ່ນ້ອງ. ກະວ່າປາເຮົາຊິສຸກແລ້ວ ເຮົາກະຊິໃສ່ໝາກເລັ່ນລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືມະເຂືອເທດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາສາໄທ ມະເຂືອເທດເນາະ. ນີ້ຄືເຮົາເອົາປາລົງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍໃຫ້ປາແບບເປື່ອຍເນາະ. ຕ້ອງນ້ຳເດືອດໆ ໄດ້ຈັ່ງເອົາປາລົງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານປາມັນຄາວ. ຕາມດ້ວຍໃບມະກູດພີ່ນ້ອງ ແກ້ຄາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃບມະກູດ. ຕົ້ມຍຳປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍຳປາກະຊັງແຫຼະ ຫຼືວ່າປານິນເນາະ ພາສາບ້ານຂ້ອຍກະປານິນເນາະ ຈັກທາງນີ້ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງເນາະ ປາກະຊັງບໍ? ກະວ່າປາເປື່ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ມະເຂືອເທດລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືໝາກເລັ່ນແຫຼະ ພາສາບ້ານຂ້ອຍກໍໄດ້. ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາປຸງເນາະບາດນີ້.
นี่ต้มยำปลาพี่น้อง ใส่เห็ดออรินจิเนาะ รอให้เดือดให้อันมะเขือเทศเปื่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิทำการใส่ปรุงรสเนาะ ชูรสน้ำปลา เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปแล้ว เฮาก็สิซิมก่อนเนาะ เฮาก็สิใส่
น้อยกำไรทำผัดมาม่าให้น้อง
ค่ะ ได้ค่ะ เฮาก็สิใส่ผงชูรสเนาะพี่น้องเอ้ย แซ่บนำผงนี่แหละพี่น้อง ใส่ประมาณช้อนหนึ่งกับนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ย้านผมร่วงเนาะ ใส่พอประมาณเนาะพี่น้องเอ้ย กินหลายก็บ่ดีเด้ ผงชูรสก็ได้ เฮาก็ย้านมันแบบเปรี้ยวมากเนาะ เฮาก็สิตักเอามะขามออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาย้านมันเปรี้ยวเกินนะ เฮาก็สิตักมะขามออกเนาะ ปลาก็เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟแล้ว เฮาก็สิมาทำการซิมเนาะพี่น้องเนาะ ซิม แซ่บพี่น้อง หักมันอยากจางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่น้ำปลา เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย น้ำปลา ผงชูรสเนาะ แล้วก็คนอร์แค่นั้นแหละเนาะพี่น้อง เปรี้ยวดัง เปรี้ยวแบบจี๊ดเลยพี่น้องเอ้ย แบบต้มยำเลยนะ ต้มยำปลานิลเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแล้ว แบบมันมีแบบรสจัด รสเข้มข้นเนาะ แล้วเฮาก็สิตามด้วยผักเนาะ ผักชี บ่แม่น ผักเสริมฝรั่งเนาะ ผักหอมเปรย์บ้านเฮา มีผักหอมเปรย์แล้วก็ต้นหอมเนาะพี่น้อง แต่ต้นหอมบ่หลาย เฮาก็สิโรยหน้าเนาะ เฮาก็สิโรยหน้า เพื่อความหอมเนาะ ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง บางคนน่ะใส่ต้นหอมเป็นต้นเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ต้นหอมเป็นต้นเลย แบบต้มยำแบบนี้นะ ต้องใส่ต้นหอมเป็นต้น เฮาก็เปิดไฟให้เดือดจักหน่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิปิดไฟ เย้ ได้ต้มยำแล้วพี่น้อง ต้มยำปลานิลเนาะ คันมีใบมะขามอ่อนก็ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ อันนี้ได้เฮาบ่มีใบมะขามอ่อน เฮาก็เลยใส่มะขามเปียกเนาะพี่น้อง อันนี้คือเสร็จแล้วพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ หน้าตาก็สวยงามเนาะพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟเลย เด้อพี่น้องเอ้ย มารับประทานข้าวด้วยกันเนาะ ฝีมือสาวลาวมื้อนี้ก็ต้มยำปลานิลเนาะพี่น้องเอ้ย สามารถทำกินเองได้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ต้มยำที่แสนอร่อยพี่น้องเอ้ย ติดตามชมเบิ่งเนาะ <laughs> กินกับคนงามเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ไข่เจียวพี่น้อง ต้มยำ ต้มยำปลานิล
มา มา มา
มาจะจวดกับน้องเมย์อีกแล้ว <laughs> น้องเมย์ล้างปากอีกแล้วพี่น้องสิว่าอีกแล้ว
จวดจวดอีหยังเนาะวะ
จวดจวด มื้อนี้ใส่หัวหอมใหญ่ สิออกหวานๆ หวานหัวหอมนะพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง
ใส่เห็ดลินจิ เห็ดออรินจิ มันก็แซ่บ ออรินจิ
ใส่เห็ดออรินจิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคนมัก บางคนก็ใส่เห็ดเข็ม ใส่เห็ดเฟือง บ่ใส่ช้อนกลาง บ่ถนัดพี่น้อง
บ่สะดวกในการตักว่าซั่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าว
ลูกมายัง
ข้าวเช้า ข้าวเช้านำกันเนาะพี่น้องเนาะ
วิธีตักแบบนั้นบ่โอเคเลยว่ะ
ตักมันบ่ถนัด แม่นอยู่ก็จะบอก กินร้อนช้อนกลาง
ล้างมือว่าซั่น
มันน่าแซ่บว่ะคุณ
ได้กลิ่นก็ยังหอมแล้ว รสชาติคงแซ่บอยู่ซั่น
กลิ่นหอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ช่อง ช่องชาวลาว กับช่องน้องแม่ มีแต่สิเฮ็ดกินพี่น้องเลย อีกหน่อยก็สิเป็นกระพุ้ย
แต่ก่อนหาอัน อยู่บ้านเราใช้แต่บ่วงอันนี้ บ่บ้านเราบ่ค่อยใช้บ่วงอันนี้ ใช้บ่ค่อยอันถนัดแหมแบบ
มันทำกินแต่ต้มแต่แกงค่ะ ลาบ กินข้าวเหนียว มีแต่ปั่นข้าวเหนียว
ผู้ใดมันมาคิดฮอดบัดนี้
พี่น้องจมกินหอด
<laughs> มันมาคิดฮอดตอนข้อยกินข้าวบัดนี้โอ้ย
กินหอดน้องเม่เด้
คิดฮอดได้ยินถามเนาะ
เห็นน้องเม่กินแล้วเป็นตาแซ่บ ลมเย็น อากาศดี
มื้อนี้มีลมนะ
มันก็จะมีแต่มุม เดี๋ยวพี่น้อง
แมงวันมาแล้วทางใดบัดนี้
แมงวันก็มาแจมอีก
พัดน้องนั่นมันจะตอมเขาจ้ะ
หวงเด้อ จับไปทอดกินเด้อ
<laughs> ผู้ใดเคยกินแมงวันทอด
ไปกินมีแต่ชาวลาวนี่แหละสิทอดพี่น้อง เปรี้ยว สะใจเลยพี่น้อง เปรี้ยวอร่อย ต้มยำก็ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะ มันอายเฮ็ดให้กิน แซ่บแซ่บ อ้ายอยู่เวียงเนาะเพิ่นต้มยำให้กินน่ะแซ่บแซ่บต้มยำปลานิล
ไปกินตอนไหน
ตอนเพิ่นลงมา
ตอนนั้นตอนเราลงมาเหรอ
เราเฮ็ดให้กินโอ้ย สุดยอดเลย แล้วใส่ต้นนั้นต้นหอมต้นเป็นต้นเลยมาใส่
นึกว่าไปกินตอนไปเวียง
แซ่บ เรื่องไปเรื่องไปแบบกิน เอาเฮ็ดให้กิน เลยติดใจก็เลยลองเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง แดด ลม ปกติสิเอาเนี่ย กินแล้วก็มีเหงื่อร้อน แซ่บหลาย ท่านผู้ชมก็อย่าลืม <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเนาะ มีแต่ช่องนี่มีแต่คือกินกินแท้สิว่า น้องเมย์ก็เฮ็ดกินนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีแต่กินสองสาวนี่เพราะว่า
ทำอาหารทำส่งกินเลย
เห็นนั่น ช่องสาวลาวบ่ลืมถิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เนาะแล้วก็ กด Subscribe ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ <laughs> ที่บอกว่าเขามาเบิ่งเนาะ เขามาเบิ่งสาวลาวเลย อัน บ่ต้องอันข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ให้สาวลาวได้แน่เนาะ ก็คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขอตัว ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวลาวแล้วก็น้องเมย์เนาะ น้องเมย์ก็ชื่อช่องเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อันเมเมโพธิจันทร์เนาะ พี่น้องเอ้ย รายการสาวลาวก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ บ่มีหยังสิเว้าเนาะ <laughs> เว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้องเอ้ย
ไว้พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
ไว้พ้อ กันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สบายดีเนาะ
บ๊ายบาย สวัสดีทุกๆคน